ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องผลิตน้ำแข็งนะ ขนาด หนึ่งพัน กิโลต่อวัน อยู่ในห้องนะ แต่ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้กำลังทำอยู่เป็นขนาด ห้าพัน กิโล ตอนซื้อเข้ามาซื้อเป็นมือสองเข้ามานะ ซื้อเข้ามาคือเสียนะ ซื้อเข้ามา สองแสนห้า ถึง สามแสน ขนส่ง ขนส่ง ค่าขนส่ง ค่าอะไรเบ็ดเสร็จสับ แล้วก็ตก สามแสนห้า ครับผม ตอนซื้อเข้านะ แล้วก็ตัดระบบทั้งหมดเลย แล้วก็ล้างระบบใหม่ทั้งหมด ล้างระบบใหม่ อัดในโตเช็คดูว่ามีรอยรั่วไหม ไล่เช็ค ไล่ตัดท่อ ท่อทั้งหมดที่เดินอยู่ ตัดทิ้งทั้งหมดเลยครับผม มันเป็นท่อโลหะ ท่อเหล็กผสมทองแดงบ้าง นี่เราใส่ ใส่ท่อทองแดงทั้งหมดเลย ครับ เดินท่อใหม่ตั้งแต่คอยร้อนคอยเย็นคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ก็รื้อใหม่ รู้สึกว่าคอมเดินได้ คอมสามสิบแรงเดินได้ แต่ เอ่อ น่าจะแหวนหลวม แหวนหลวมครับผม แหวนหลวม แล้วก็ก้านหลวม เปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนใหม่เลย เปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกใหม่ ครับผมประกอบเองกับมือ แล้วก็เดินระบบท่อใหม่ เดินท่อ ตอนนี้ถอดถังน้ำล่างกับใบตัดคัตเตอร์ใบตรงใบตัดเอาไปล้างใหม่ทำสีใหม่หมด ตอนสภาพก่อนทำนะ อย่างที่เคยเห็นประกาศไปนะครับผมสภาพก่อนทำ เดี๋ยวมาดูสภาพหลังทำนะครับ ว่าจะต่างกันแค่ไหน ก่อนทำกับหลังทำนะ ก็เราก็ รับทำรับซ่อมรับบิ้ว ทั้งหมดเลย ตอนนี้ลูกค้าซื้อเครื่องเอง แล้วก็จ้างเราบิ้ว แต่ถ้าซื้อเครื่องกับเรา เราก็ประกันให้ แต่ถ้าถ้าให้เราไปบิ้วให้เราไม่ได้ประกันให้นะ เพราะว่าราคามันต่างกันครับ ยังไม่มีคนเข้ามาไม่เป็นไรเราคุยไปเรื่อยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนไปลงคลิป เบื้องต้นมันจะคุยกันไม่ได้ อ่าทีนี้ ตัวนี้เดินท่อใหม่ก็เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากท่อนิ้วหนึ่งเป็นท่อสองนิ้ว เดินให้มันโล่งไปเลย แล้วก็หัวฉีดเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับผม เพราะว่าคอมมันสามสิบแรงมันเดินโล่งๆอยู่แล้วครับ แล้วพอเวลานั้นมันก็จะขึ้นใหม่แล้วจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งให้เราดู ขอสวัสดีครับผม ใครจะสอบถามอะไรถามได้หมดเลยนะ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นน้ำแข็งขายเป็นอาชีพใหม่ของเรานะครับ จะเริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นจากตัวหนึ่งตันก่อนเลยครับผม หนึ่งตันสองตันครับผม เริ่มต้นแบบนั้น เราจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองก็พิจารณาเอาเองครับ ว่าเราอยากได้มือหนึ่งหรือมือสอง ในการค้าการขายของเราเริ่มต้น นะ เราจะค้าขายของเราเริ่มต้นมือหนึ่งมือสองก็จัดการเราได้เลย ถ้าสมมุติว่า เราสนใจที่มือหนึ่งเราก็สั่งมือหนึ่งได้เลย เรารับผลิตรับประกอบนะครับผม ผลิตรับประกอบรับทำใหม่ทั้งหมด แหมมีลูกค้าโทรเข้าหนึ่งรายนะครับผม เดี๋ยวโทรกลับนะครับผม เอ่อเราจะรับสายดูลองรับสายดูนะ ให้ลูกค้านะครับผม สวัสดีครับสิบสองท่านครับ ก็ถ้าจะถามอะไรถามได้เลยนะ ถามว่าเอ๊ะแล้วเราใช้ไฟกี่เฟส ในการเริ่มต้นทำทำทำงานเรานะ ก็ใช้ไฟสามเฟส อึ๊บ ใช้ไฟสามเฟสนะครับผมสตาร์ททำงาน ก็เครื่องก็ เราไปดูเครื่องกันไหม อันนี้อย่างเช่นเจ้าเนี้ยเจ้าเนี้ยทำงานมาปีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเป็นห้าตัน เข้าออกไม่ว่ากันนะครับผม นี่ เราดูเครื่องกันไหม ถอยออกไปถอยออกไป จะได้เห็นลงกว้างๆนะครับผม เนี่ยเขาทำเนี่ยนะเขาเริ่มต้นจากไม่มีอะไรนะครับผมเจ้านี้ ลงเครื่องสองตันหนึ่งเครื่องเมื่อต้นปีที่แล้ว นะครับ ถ้าท่านใดจะติดตามตลอดก็จะเห็นว่าเออเครื่องนี้เพิ่งจะลงไป เสร็จแล้วเขาก็ขายนะครับ ไม่ลงนะร้อนจ้า ดูคลิปเอา ขยายขยายขยายเครื่องนั้นอยู่ข้างในรถตัวหนึ่งนะเห็นนะ แล้วก็มาข้างนอกที่ตัวอ่าตัวนี้มาตัวใหม่เห็นไหม ตัวกำลังตั้งใหม่นะครับผมใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วอีกสิบวันก็น่าจะเสร็จ เราทำงานช้านะครับทำงานละเอียด เราทำค่อนข้างละเอียดนะล้างหมดเลย ถ้าเป็นงานโอเวอร์ฮอนของเราอ่ะ เราจะ ล้างค่อนข้างละเอียดล้างล้างทุกอย่างฮะ คอยร้อนคอยเย็นล้างหมด ถือลำบากจังนะ คอยร้อนก็ล้างคอยเย็นก็ล้างมันจะได้ไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นนะฮะ เวลาใช้งานใช้ยาวๆเลย ไม่ต้องมาประกัน ผมบอกนะว่าถ้าถ้าเครื่องหนึ่งตันนะ ถ้าเครื่องเสียมือสองนะ อ่าเครื่องแสนห้าแสนหกคุณไม่ต้องต่อราคาผมนะเพราะผมรับซื้อเข้าแสน ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมก็ต่อราคาเอาตามปกติผมนะแต่ถ้าเครื่องแสนห้านะผมตีเป็นเครื่องเสียหมดนะถ้าใครมาบอกว่าเครื่องผมขายให้แสนห้าเครื่องใช้งานได้ ผมก็อ่าตามนั้นครับไม่เป็นไร แต่ว่าผมตีเป็นเครื่องเสียหมดเพราะว่าผมเอาเอาเครื่องอะไรมาผมก็รื้อหมดครับ ผมไม่ติดตั้งตามสภาพนั้น รื้อเดินสายไฟใหม่ทำอะไรใหม่หมด ทุกเครื่อง ถ้าใครจะเอาเครื่องใหม่มือหนึ่งก็สั่งได้ เครื่องตัวนี้ฮะ ตัวนี้เขาก็ขายเนี่ยตัวตัวตัวซ้ายมือนะตัวสองตันเนี่ยเขาก็ขาย ขายแต่ว่ามีคนจองละ แต่ตอนนี้มีสองตันอีกตัวหนึ่งขายเหมือนกันแต่อยู่อีกที่หนึ่งยังไม่ได้ไปถ่ายรูปครับ หนึ่งตันก็มีอีกตัวหนึ่งหลอดเล็กก็ยังไม่ได้ไปถ่ายรูป ถ้าจะเอาก็จองมาได้เลยครับผม ตอนนี้ก็ ตัวตัวตัวเนี้ยกำลังไล่เดินอยู่ตัวห้าตันเลยครับผม เราอยากคุยเรื่องอะไรกันดี ที่บ้านไม่มีไฟสามเฟสทำได้ไหม ที่บ้านไม่มีไฟสามเฟสทำได้ไหมทำได้นะครับผมถ้าเป็นหนึ่งตันห้าร้อยโลกับหนึ่งตัน หนึ่งพันกิโลเนี่ยเอ่อทำเป็นสองเฟสได้แต่ว่าค่าไฟมันจะกินมากกว่านะ คือสามไม่สามารถที่จะเอามาแข่งขันในตลาดได้เลย ได้เต็มที่ก็คือขาย ขายปลีกนะ ขายปลีกก็ของเราเองอ่ะเราไม่ต้องไปส่งใครเลยอ่ะ ขายปลีกของเราคนเดียวเลยอ่าอย่างนั้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะขายส่งเนี่ยยังไงก็ต้องเดินไฟสามเฟสมาให้ได้ เพราะว่าค่าไฟสามเฟสแล้วมาหารเฉลี่ยแล้วกับสองเฟสอ่ะสองเฟสมันแพงกว่าแล้วก็ค้าขายกำไรกำไรได้น้อย กำไรเครื่องทำน้ำแข็งหนึ่งตัวเนี่ย เอ่อ มันจะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมต่อกำไรนะต่อการลงทุนนะครับผม แต่ก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ นะลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สอบถามได้ทุกเรื่อง อ๋อไม่ว่าจะหาของ ใหม่หาของเก่า สั่งผลิตใหม่ทำได้หมดครับผม ผมก็เปิดไลฟ์สดไปกันนะครับผมไม่มีอะไร โอเคนะครับผมตามนั้นนะ มีอะไรก็ปรึกษาใต้คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเราตอบทุกข้อคำถามครับตอบทุกคำถาม ครับสวัสดีครับ